สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเซลแบ็กทอโต้อีกแล้วครับ เรามาอยู่กับเจ้า Isuzu D'max 1.9 ตัว Z Hilander นะครับพี่ตัวยกสูงนั่นเอง ตัวรถได้เป็นสีดำปี 2020 เลขไมล์เพียง 44,000 โลเท่านั้นครับพี่ 44,000 โลเท่านั้นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมมาที่ออปชันด้านหน้าตัวรถเป็นสีดำกันก่อนเลยนะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟทำมันนี่นะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เป็นที่เรียบร้อยกระจังหน้าหล่อๆกันเลยนะครับพี่ นะมาที่ด้านข้างล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับพี่ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงาน นะครับผมบันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับกระจกข้างปรับไฟฟ้า พร้อมกับไฟเลี้ยว ข้างกระจกครับพี่นะกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ มือจับก็เป็นโครเมียมหล่อๆกันเลยนะครับผม นะครับภายในได้เป็นโทนสีดำตัดกับเมทัลลิกสีดำเงานี่ สวยๆเลยครับพี่นะ นะครับผมเบาะหนังด้วยเนาะนี่เอามาดู ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันมาครับพี่เบาะหนังใหม่ๆกิ๊บๆไม่ยุบไม่ย้วยเลยครับพี่นะไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะครับพี่นี่ช่อง USB มีให้หนึ่งช่องนะครับพี่แอร์ตอนหลังมีมาให้เช่นเดียวกัน แล้วหล่อเลยนะครับพี่นี่ นะครับผมแม็กไรเดอร์เดิมๆนะครับดีแม็กเนาะไฟท้ายได้เป็นแบบ สวยๆเลยเป็นโคมแบบว่าสองชั้นนะครับมันจะมีสีขาวมาคลุมอีกชั้นหนึ่งเนาะ หล่อๆเลยกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เนาะ บันไดด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกันตัว Z ครับพี่ หล่อๆกันเลย มาที่ออปชั่นด้านในฝั่งคนขับกันมาพี่ปุ่ม control ข้างประตูครับพี่นะครับผม พวงมาลัย multifunction ครับพี่หล่อๆเลยนะครับพี่ เพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมวิทยุครับพี่วิทยุได้เป็นวิทยุหน้าจอ touch screen นะครับ แอร์ อนาล็อกเกียร์6 speed ธรรมดานะพี่นะได้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นั่นเองนะครับพี่เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ เบาะหนังหล่อๆเลยครับพี่ เบาะหนังหล่อๆเลยพี่ เจ้า Isuzu D'max 1.9 ตัว Z Hilander ครับรถไปปี 2020 เลขไมล์ 44,000 โลกับราคา 589,000 บาทพี่ 589,000 บาทอยู่ผมเซอร์แบ็กทอโต้ครับ